ต่อมาวันนี้ฟิสิกส์แน่นอนพี่มาให้ความรู้ฟิสิกส์เป็นเทคนิคของการเคลื่อนที่แนวราบ ซึ่งเรื่องที่พี่จะสอนน้องนะให้เทคนิคน้องคือวัตถุทันกัน ซึ่งออกสอบบ่อยมากๆระดับปริญญาตรี ของเรานี่แหละ สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่แอร์เป็นคนสอนวิชาฟิสิกส์ของสถาบันกวดวิชา ETC นี่เลย นี่คือเพจ Facebook ซึ่งให้น้องไปติดตามกันได้เลยนะที่เพจนี้กดไลค์ซะต่อมาถ้าอยากติดต่อพี่ส่วนตัวนะ Facebook พี่ก็มีหรือว่า IG ก็ได้ ตาม2อันนี้เลยจัดการไปแล้วก็สามารถติดต่อพี่ส่วนตัวได้ ต่อมาวันนี้ ฟิสิกส์แน่นอนพี่มาให้ความรู้ฟิสิกส์เป็นเทคนิคของการเคลื่อนที่แนวราบซึ่งเรื่องที่พี่จะสอนน้องนะให้เทคนิคน้องคือวัตถุทันกัน ซึ่งออกสอบบ่อยมากๆระดับปริญญาตรี ของเรานี่แหละ การเคลื่อนที่แนวราบรู้อยู่แล้วใช่ไหมมี2แบบความเร็วคงที่ใช้แค่สูตรนี้สูตรเดียวแต่ถ้าความเร็วไม่คงที่มี4สูตรที่เจอบ่อยๆสูตรที่1ไม่รู้ระยะทางสูตรที่2ไม่มีความเร็วปลายสูตรที่3ไม่มีความเร่งและสูตรที่4ไม่รู้เวลา ขาดตัวใดไปให้เลือกสูตรตามนั้น โอเค ส่วนไอ้เจ้าวัตถุทันกันเนี่ยอ่านโจทย์ปุ๊บ keyword เลยนะคำว่าทันกัน แล้วถ้าน้องรู้เทคนิคน้องจะทำได้ไวขึ้น2ก้อนที่เคลื่อนที่ทันกันถ้ามีก้อนใดก้อนหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ จัดเลยน้อง S เท่ากับ VT เลือกสูตรนี้มา ต่อมาถ้าความเร็วไม่คงที่นะ 99.99% บอกได้เลยว่าสูตร2เพราะส่วนใหญ่โจทย์วัตถุทันกันจะไม่มีการบอกความเร็วปลาย โอเคไหมยังไม่เจอเลยนะไปทันกันที่ความเร็วเท่าไหร่พี่ยังไม่เคยเจอยกเว้นโจทย์ถามหา แต่แน่นอนน้องเริ่ม2สูตรนี้แน่นอน 99% นะจำไว้มา step การทำของเรานะเรามีแล้วในมือ2สูตรที่เราเลือกไวๆอ่ะ มี2สูตรเลยเลือกไวๆละ step การทำ step ที่1ปุ๊บให้น้องหาตัวแปรที่เท่ากัน ส่วนมากจะเป็นเวลา เพราะฉะนั้น ให้น้องตั้งสมการแต่ละก้อนอาจจะเป็นความเร็วคงที่ก้อนหนึ่งความเร็วไม่คงที่ก้อนหนึ่งหรือจะเป็นความเร็วไม่คงที่ทั้ง2ก้อนก็ได้ แล้วแน่นอนตั้งสมการเสร็จทำอะไรแก้สมการ โอเค เวลามันเท่ากันได้ไงเดี๋ยวเรามาดูนะ ต่อมานะมาดูโจทย์ ก่อน จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นแล้วน้องจะได้เชื่อพี่มันทำสองสูตรนั้นจริง พี่มีพี่แมวนะปั่นจักรยานด้วยความเร็วคงที่1ในขณะที่เขาอยู่ห่างจากรถยนต์คันหนึ่ง30 เมตร พี่แมวจึงเร่งเครื่องไปด้วยอัตราเร็ว5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเพื่อที่จะตามรถคันดังกล่าวให้ทัน ถ้ารถคันนี้มีความเร็วคงที่เห็นปะ30 เมตรต่อวินาที โอเคนะก้อนรถยนต์ความเร็วคงที่30 เมตรต่อวินาทีพี่ขอใส่ก่อน ส่วนเจ้าพี่แมวอ่ะเจ้าพี่แมวนะสิ่งที่น้องต้องทำคือวาดไว้ข้างหลังรถยนต์เขียนระยะห่างก่อนเลย30 เมตร พี่แมวมีความเร็วคงที่ตอนแรก 1 ต่อมาเมื่ออยู่ห่าง 30 เมตร พี่แมวจึงเร่งเครื่องด้วยความเร่ง 5 โอเคนะ แล้วจะมาทันกันที่ระยะหนึ่ง น้องเริ่มสนใจพี่แมวตอนเร่งเครื่องห่างกับรถยนต์ 30 เมตร เพราะฉะนั้นเราจึงสนใจวัตถุ2ก้อนนี้เริ่มสนใจพร้อมกัน และ2ก้อนนี้มาทันกัน หมายความว่าไง เริ่มพร้อม เห็นไหมเริ่มพร้อม จบพร้อม เวลาเท่า โอเค เขียนเลยทันกันปุ๊บ ข้อนี้เวลาเท่า แล้วตอนที่มันทันกันเนี่ย มันไม่มีทางที่จะทันกันที่จุดเริ่มต้นของรถยนต์ได้ เพราะรถยนต์มันมาทางขวาถูกปะ รถยนต์มันเคลื่อนที่มาทางขวาเรื่อยๆ มันจึงต้องไปทันที่ระยะค่าหนึ่ง ซึ่งมันโล่งอยู่ น้องอย่าปล่อยให้โล่ง พี่อยากให้น้องกำหนดเป็นตัวแปร x ไว้ โอเคนะ พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บ ให้น้องแยกแต่ละก้อน มาเขียนตัวแปรก่อนนะ ก่อนขึ้นสูตรเขียนตัวแปรก่อน แม้ว่าเราจะรู้เทคนิคอยู่แล้วว่าใช้สูตรไหน เองจะได้เชื่อไง อ่ะเรามาเขียนตัวแปรก่อน มาดูตัวแปร พี่แมว ความเร็วไม่คงที่ เพราะฉะนั้นพี่จะเขียน 5 ตัวแปร สุวัต SUVAT ระยะของพี่แมวไม่ใช่ 30 นะ S ระยะทางของพี่แมวคือทั้งหมดเลย 30 บวก x น้องเขียนเลย เอาวางไว้ก่อน ต่อมา u ความเร็วต้นของพี่แมว 1 เห็นปะ ความเร็วต้น 1 ความเร็วปลาย จุดนี้น้องไม่รู้ความเร็วพี่แมว อ่านต่อน้องรู้ความเร่ง 5 เวลาไม่รู้แต่ในเมื่อมันเท่ากันน้องติดไว้เป็น t แล้วเวลาเนี้ยมันคือสิ่งที่เราต้องการหาด้วย ถูกปะโจทย์บอกว่าจงหาว่านานเท่าไหร่จึงจะทันรถยนต์ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวแปรที่เราต้องหา เวลาเท่าไหร่เอ่ย ถูกปะ ไม่รู้ความเร็วปลายแน่นอนใช้สูตร 3 โอเค เอ้ย โทษที ใช้สูตร 2 ใช้สูตร 2 s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2เขียนไป ต่อจากนั้นเอาตัวแปรที่กำหนดไว้ค่อยๆมาแทนค่า เอา s มาใส่ เอา u ไปใส่ เอา 5 ไปใส่ ตัวแปร t ไม่รู้ก็ติดไว้เป็น t น้อง ปึ้ม ได้ตามนี้นะ ส่วนตรงนี้ขอหารนิดนึง เอา 5 หาร 2 ก่อน ได้เท่าไหร่ 2.5 ถูกปะ น้องก็ได้สมการเป็น 30 บวก x เท่ากับ 1t บวก 2.5t กำลัง 2 น้องมีตัวแปรที่ไม่รู้ค่า 2 ตัว เพราะฉะนั้นน้องต้องติดเป็นสมการไว้ มันจะแก้สมการได้ก็ต่อเมื่อจำนวนตัวแปรที่ไม่รู้ค่านะ มีเท่ากับจำนวนสมการ ต้องมีเท่ากับจำนวนสมการที่น้องตั้ง ในเมื่อน้องไม่รู้ 2 ตัวแปร น้องก็ต้องมี 2 สมการ ซึ่งอีกสมการหนึ่งมาจากใครอะรถยนต์ถูกปะ ง่ายเลยความเร็วคงที่เขียนแค่ 3 ตัวแปร เจ้ารถยนต์เนี่ยเคลื่อนที่มาแค่นี้เลย ระยะ x ความเร็วของรถยนต์ 30 เวลาเท่ากันติดไว้เป็น t เชื่อพี่ และ t ตัวนี้คือสิ่งที่ต้องการหา สูตรแน่นอน s เท่ากับ vt ใส่ s เป็น x ใส่ v 30 คูณด้วย t ติดไว้เป็นสมการที่ 2 ซึ่งต่อมาเป็นการแก้สมการละ อันนี้เราต้องรู้ละ ซึ่งฟิสิกส์นะ 99% เช่นเคย มันจะแก้สมการด้วยการแทนค่า เห็นไหมมันจะแก้สมการด้วยการแทนค่าจำไว้เลย น้องดูนะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมตัวนี้มี x เหมือนกัน พี่แค่เปลี่ยน x ตรงนี้เป็น 30 t เห็นไหมกำจัดตัวแปร x ได้ละ เพราะฉะนั้นพี่จะเขียนว่าพี่จะทำการแทนสมการที่ 2 ในตัวที่ 1 พี่เปลี่ยน x เป็น 30 t เห็นยังเปลี่ยน x เป็น 30 t ต่อจากนั้นพี่เจอเลขยกกำลังสองนะ เจอตัวแปรกำลังสองกำลังหนึ่งและตัวเลขเราต้องทำการแยก factor ให้น้องเรียงกำลังจากมากไปน้อยแล้วจับเท่ากับ0โอเค พี่เรียงแล้วกำลังมาก 2.5 t กำลังสองถูกปะตัวต่อมาคือตัว t 30 อยู่ด้านซ้ายเป็นบวกย้ายมาเป็นลบอ่ะลบ29 30 เป็นบวกย้ายมาเป็นลบลบ30 แล้วกดเครื่องคิดเลขแก้สมการน้องได้ t เลย ไม่ต้องกลัวระดับปริญญาตรีเดี๋ยวพี่จะสอนกดเครื่องคิดเลขแน่นอน ได้ออกมา 2 ตัว แล้วจำไว้นะเวลาติดลบไม่ได้ น้องจะมีเวลามาแล้ว 12.556 แล้วเอาเลขนี้ไปตอบ ถ้าเป็นข้อสอบข้อเขียนน้องควรสรุปคำตอบ ว่าพี่แมวเนี่ยทันรถยนต์เมื่อเวลาผ่านไป 12.556 วินาที ถ้าเป็นข้อสอบ choice ไม่ว่าจะเป็น 2 ตำแหน่งหรือ 3 ตำแหน่งน้องกาเลย 12.556 โอเคไหมจบง่ายๆจำเทคนิคไว้ แล้วก็ไปแทนค่าได้ มันจะเร็วขึ้นน้องนะจำเทคนิคพี่ไว้ อ่ะสำหรับวันนี้พี่มาแจกแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวก่อน เดี๋ยวต่อไปมีอะไรอีกนะ ติดตามได้ที่เพจกวดวิชา ETC อย่าลืมนะ